สวัสดีค่ะ ในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ เรามี ศิลปินรับเชิญซึ่งเป็นศิลปินชั้นนำระดับประเทศนะคะ เชิญชมของไอบี้เดอะสตาร์ได้ค่ะ
ครับวันนี้นะครับบี้ก็จะ นำเพลงซึ้งๆมาฝากกับทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังมีความรักเชิญฟังได้เลยครับ
ป้ายไฟป้ายไฟป้ายไฟ
เลิฟบี้ครับเลิฟบี้
ป้ายไฟป้ายไฟ
ครับผม
คำถามที่ เรา ผม
หรือเปล่า
เกือบทุกวันที่ถามตอนเช้า วันนี้เธอทำอะไร คำว่าเหนื่อยคำว่าคิดถึง ในชั่วโมงที่ห่างแสนไกล เธอรู้ไหมอะไรสั่งคำพูดเหล่านี้ให้เธอ แต่บางคำจะ บอก
ร้องตามเลยนะคะ กังวล หวั่นใจ รักนะคะคนดีของฉันจะวันไหนก็รักเพียงเธอ และจะบอกทุก ส่วนใจก็มีเพียงหนึ่งอยู่ที่เดิมรักนะคะคนดีของฉัน และ จงมั่นใจ ทุกทุกคำที่ฉัน ทุกทุกคำ รัก ค่ะยังไงบี้ก็ฝากผลงานของบี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ